อ้าวกับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมวัยรุ่น วาย ทู เค วันนี้อยู่กับเกมเดิมเลย คาร์บอยซอยสี่ คลิปที่แล้วแบบ เอาจัด วันนี้ต้องเอาอีกรอบ หกทุนมาเหมือนเดิม แต่วันนี้จะมา step ใหม่ ขอลอง step ใหม่ เปิดมาซื้อฟรีเกมไปเลย ซื้อฟรีเกมให้เด็กมันดู อยากดูฟรีเกมนักใช่ปะ เดี๋ยวจัดให้ รอบที่แล้วแบบซื้อฟรีเกมแล้วแบบ เอ้ย รอบที่แล้วไม่ได้ซื้อดิ มันกดเข้าแล้วมันเกิดอะฟรีเกมมันเกิดจริง มันเกิดจัดเลย มันมาแบบงงๆด้วย วันนี้ก็เข้ามาก็ซื้อซะหน่อย เอาสำหรับน้องๆคนไหนนะครับ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีพี่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครอายุถึง สิบแปด ปีแล้วอยากลงทุนก็ เหมือนเดิมเลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปอะ เงียบมาสองรอบละ อะไรวะน่ะ โอ้โห สองร้อยสี่สิบหก แปดร้อยแปดสิบ จะเกิดปะเนี่ย จะโดนคุมกำเนิดปะเนี่ย โอ้โห จะได้เกิดปะเนี่ย ขอเถอะ ขอเถอะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเช โอ้โห แล้ววิ่งโคตรเยอะเลย ถ้าโดนต่อนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหมื่นโอ้โห ซื้อห้า ซื้อสามพันกว่า ตอนนี้ก็แตกหมื่นแล้ว คาร์บอยซอยซีนี่ ถ้าเขาฟรีเกมนี่แบบว่า มัน มันเกิดจริงนะ เกมเนี้ย โอ้โห เอาดิ เอาดิ แปดร้อย เอ้า จบแล้วเหรอ โอ้โห แต่ก็หมื่นสอง ซื้อสามพันกว่าได้หมื่นสอง ไม่ธรรมดา ซื้อต่อเนื่อง ซื้อให้เด็กมันดู ก็เอาดิ วันนี้ไม่กดอ่ะ วันนี้จะซื้อให้ดูเลย สายพกทุนเข้าสู้อยู่แล้ว เอาดิ ลุยกันยาวๆวันนี้ ซื้อยาวๆเลย เอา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 โอ้โห เอาดิ โอ้โห เงียบ เงียบเชีย เอไป ปืนไป โอ้โห พันสี่พันสี่พันสี่ ได้อยู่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  ปลอมใจตัวเอง มาโอ้ ถ้าฟรีในฟรีนะ เอ ไปดิ เจ อุ้ยหมวก หมื่นสี่เลยเหรอ เฮ้ยเกมนี้แบบคูณมันเวอร์จริงนะ แล้วแตกเวอร์จริงนะเกมเนี้ย เดี๋ยวออกไปนี่ซื้อ bet ร้อยเลยกำไรเยอะละ เอามาห้าพันสองหมื่นหกละ ซื้อ bet ร้อยเลยออกไปอะ ซื้อ bet ร้อยให้ดูให้ชมเลย ไม่สนแล้วมันกำลังมาน้ำขึ้นต้องรีบตักแค่นั้นแหละ เอาดิ เออ โอ้ยหมื่นแปดน้ำขึ้นต้องรีบตักเร็วๆสิจะซื้อให้ดู bet หนึ่งร้อยซื้อไปเลย เจ็ดพันห้า ขอขอสักสี่ตัวดิ ลงมาอีกตัว โอ้โหแต่เลยเลยซอยไปหน่อยโอ้โหลงมาแต่เลยซอย ก็ไม่เป็นไร โอ้ดอกแรกเงียบไปก่อนดอกแรกเงียบไปก่อน ดอกสองก็เงียบไปก่อน เออดอกสามไม่เงียบ เอาดิ พันละ แต่ซื้อเจ็ดพันนะ <laughs> จะขาดจะขาดทุนหรือจะเกิดก็อยู่กับตรงนี้แหละ แต่ตอนนี้ก็ยังกำไรอยู่ไม่เป็นไร รอบนี้ไม่ได้ซื้ออีกแค่นั้นแหละถ้าไม่ได้ก็ซื้ออีก เอาจนกว่าจะจะเกิดอะ เด็กมันจะเกิดคุมกำเนิดมันก็เกิดได้แค่นั้นแหละ คืนทุนวะเฮ้ยคืนทุนแล้วคืนทุนแล้ว ที่เหลือคือกำไร โอ้โห ขอกำไรหน่อย เฮ้ย เออ นี่แหละกำไรของผม โอ้โหถ้า A โดนนะ ถ้า A โดนนะ กำไรนิดหน่อยกำไรนิดหน่อย กำไรนิดหน่อย พัน น่าจะพันแหละ ซื้อใหม่อีกรอบ โอ้โห ไม่มีสี่ตัวสี่ตัวบ้างเลย เอาดิ ต้องเอาแล้วช็อตเนี้ย เริ่มที่คูณแปดเหมือนเดิม แล้วก็เงียบเหมือนเดิมสองรอบแรกเงียบเหมือนเดิม รอบสามมาเหมือนเดิม เออ เฮ้ยหมวกหมวกเออ โอ้ย อาสเบนยาเฮมานิชิวาวา สองหมื่น สองหมื่น เกินไป เกินไปครับจาน สองหมื่นเลยเหรอ ใช่เหรอ super mega win พุ่งไปสองหมื่นหกโอ้โหเลขสวยจัด โอ้โหแล้วเหลืออีกเจ็ดรอบ โคตรเอาแค่นั้นแหละ หมวก เออ โห สามพันโอ้โห ซื้อมาเจ็ดพันตอนนี้ไปแล้วสองหมื่น สองหมื่นเก้า กำไรสองหมื่นกว่า เหลือจะเชื่อ เอ้าแล้วเคโดนอีก เอ้าเฮ้ยโอ้โหถ้าคนโดนอีกนะบอกเลยมีอีกเป็นหมื่นอะ คราวนี้เพราะมันคูณสามสองแล้วไง หลับสบายอีกแล้ววันนี้หลับสบายอีกแล้ว โอ้โหเกิดสักขนาดนี้หลับสบายอีกแล้ว โอ้ สามหมื่นเอ็ด โคตรเกิดแค่นั้นแหละไม่รู้จะเอาคำไหนมาบรรยาย ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูด กำไรห้าหมื่น แค่นั้นแหละ อ่ะ วันนี้ก็ ผมก็กำไรเยอะแล้วก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะกลับมาเล่นเกมให้ดูใหม่อยากดูเกมอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ